เอา พูดถึงเรื่องวัตถุมงคล พูดถึงเรื่องวัตถุมงคล ที่อาตมาได้ทำออกไปหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นตะกรุดนาคราชก็ดี พระราหู รุ่นหนุนดวงนาคราชก็ดี หรือว่าอะไรก็ตามแต่ที่เป็นวัตถุมงคลของวัดสว่างธรรมบันดาล พระครูบาเจนรงค์วชิโรภาโสสายาวงเล็บปู่ฤาษีเนี่ย ที่ทำออกไปนี่ อาตมาอยากจะให้ท่านทั้งหลายได้ดูเหตุดูผล เพราะอาตมาพูดว่าอะไร ฟังดีๆอาตมาพูดว่าผู้ใดได้ทำบุญบูชาวัตถุมงคลร่วมสร้างอันนี้นั่นน่ะนะ ร่วมสร้างนะนะนั้นคือเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมทั้งนั้น ท่านทั้งหลาย เป็นประโยชน์ต่อส่วนส่วนรวมทั้งนั้น ของดีอยู่ที่คน คนดีอยู่ที่ศีล มีของดีแล้วถ้าไม่มีศีล เพิ่นจะรักษาบ่บัดนี้ มีของดีแล้วถ้ามีศีลมีธรรมเพิ่นก็รักษาเฮา ไปไปอย่ามา เอารถ ถ่ายคลิปอยู่ ถ่ายคลิปอยู่ อืม โอ้ยลืมเลยบอกมาหันวันไหนก่อน
ของดี
อืม
ก็มีศีล
อืมของดีที่คนคนดีก็มีศีล ตอนนี้วัตถุมงคลอะไรก็ตามมีตั้งแต่อยู่วัด อยู่ตามช่อง YouTube นี่ไม่น่าจะมี ในตอนนี้นะ ขอฝากด้วย ถ้าจะมีก็มีอยู่ช่อง พ่อเฮฮานี่แหละ ถ้าจะมีนะหรือว่าจะหมดแล้วก็ยังไม่รู้นะ แล้วก็แม่รัตมณีนี่แหละถ้าจะมีนะ นอกนั้นไม่มีหรอก ให้เข้าใจอย่างนั้นนะ อืม ให้เข้าใจอย่างนั้น อืม นอกนั้นไม่มี อืมถ้าจะมีก็มีอยู่ช่องพ่อเฮฮานี่แหละหรือว่าช่องรัตมณีนี่แหละ หรือจะมีหรือไม่มีหรือหมดแล้วก็ยังไม่รู้นะมันจำไม่ได้ อืม แต่ว่าถ้ามีวัตถุมงคลอะไรก็ตาม อาตมา ก็จะแจ้งให้ท่านทั้งหลายได้รับรู้รับทราบโดยทั่วถึงกัน สมมุติว่าเราจะร่วม สร้างบารมีตรงนั้นตรงนี้ อาตมาก็จะมีที่ระลึก ให้กับญาติกับโยม เข้าใจไหม อืม ก็ได้อาศัยสื่อกลางสะพานบุญนี่แหละ อืม ช่องยูทูบ ยูทูบ ที่มาถ่ายทำอาตมานี่แหละท่านทั้งหลายเอ๋ย อืมเก็บไว้ดีๆเด้อพูดได้ได้ไปหรอก ดีดีเลย ค้าขายก็ดี ดีถ้ามีคนมาซื้อ อืม วัตถุมงคลอาตมาค้าขายก็ดี ดีถ้ามีคนมาซื้อ อืม ขายกล้วยตรงกล้วยเตี๋ยวขายอาหารตามสั่งก็ดี ดีถ้าเฮ็ดแซ่บและสะอาดและราคาถูกแถมด้วยจ้า อืม ดีดีเมตตามหานิยมก็ดี อืม เมตตามหานิยมคนนิยมสมพร อืม นี่เดี๋ยวคนมานิยมสมพรเฮ็ดกระด้างเกิดอยู่เสาไฟฟ้าคันเขาบ่มาเขาก็ไปหาเขาตัว <laughs> มันดีอยู่เลย เนาะเป็นมหานิยมเนาะ คันเขาอยากบ่มาเขาก็ไปหาล่ะ แม่นบ่ล่ะ อืมอืมอืม <laughs> อืม เฮ็ดกระด้างเกิดอยู่เสาไฟฟ้าคันเขาบ่มาเขาก็ไปหาเขาตัวแม่นบ่ล่ะมหานิยม อืม ยิงไม่ออกด้วยนะคงกระพัน เวลาคนยิงกันเราอย่าออกไปเป็นเด็ดขาดเลย เพราะว่าอะไรฉันไม่รับประกัน อืม ฟันก็ไม่เข้า ถ้าคนฟันกันอย่าเข้าไปเป็นเด็ดขาด ฉันก็ไม่รับประกัน นี่คือว่ายิงไม่ออกฟันไม่เข้าให้เข้าใจตามนี้นะ อืมคงกระพันแท้ๆเด็รักตัวกลัวตายนะแม่เนาะ <laughs> รักตัวกลัวตายเบื่อหน่ายความทุกข์ปรารถนาความสุข ด้วยกันทั้งนั้นสวัสดี
สาธุ
อืม สมังกตังเกวนังสันตินะสตังมามะมามามหาลาภานากาสุองโกตังเกวนังสันตินะมามะมามา ทวยเทพเทวาปกปักรักษาสมังกเรียนตินะนางกวกสมังกเรียนติกวกเงินกวกทองกวกดีกวกงามกวกสิริกวกมงคลบุญวาสนา บารมีบังเกิดเป็นดีนะเงินไหลนองณทองไหลเข้าเต็มกระเป๋าอึ้งตึงสากตังเกวนังสันตินากาสมังกเรียนติ อมปู่เจ้าเขาเขียวลูกสาวคนเดียวชื่อว่านางกวกกวกเงินกวกทองกวกดีกวกงามสิริมงคลบังเกิดนับเปิดโมเปิดเปิดทิศเปิดทางเปิดโชคเปิดลาภสากตังเกวนังสันติ โอกาสมังกเรียนติโอมจิวโชคจอมโกหกพระราชานากาสมังกเรียนติขอเงินได้ไม่ได้ได้ไม่ได้ได้สมังกเรียนเกียนเตเกียโสมังกเรียนติขอทองก็ได้ขอเงินก็ได้ขออะไรก็สำเร็จนะมามะมามามหาลาภานะชาลีตินากาโสโกตงเกวนังสันตินากาโสมังกริยันติโสมังกริยันตินากาโสมังกริยันติสากริยันตินากาโสมังกตังเกวนังสันติ โอกาสนะโกสุมังกตังเกวนังสันตินากาสุมังกริยันติกุมารโสมังกริยันติเรียกเงินเรียกทองกุมารเทพสามังกริยันตินะอแอโมอแอนะเงงอสุมังกริยันติสุมังกตังเกวนังสันตินะมามะมามามหาลาภาโสมังกริยันติเจ้าแม่นางกวักโสมังกริยันติจงสำเร็จโสมังกตังเกวนังสันติกบน้อยก็มีตัวนี้เนาะ โอโกโสโกตังเกวนังสันติสากตังเกตโกริยันตินางกวักโสโสโกตงเกวนังสันติ ว่ามีปลาอยู่ข้างใต้ด้วยเนี่ย นะนางกวัก อันนี้กบก็มีเนี่ยปลาก็มีไว้ นางกวักก็มี อันนี้นางกวักอ้วนก็มีเว้ย นางกวักจ่อยก็มี ปลาก็มีถุงเงินก็มีกบก็มี ยังอีกกว่านี้เดี๋ยวมึง โอกาสนะกาโสมังกตังเกียวนังสันติโอกาสนะ นาสาโกเรียนติเอา อยู่ข้างในนี่เป็นบัวเนาะ โอกาสนะโกโสมังโกเรียนติ บัวสีเขาตัวเนี่ยนะ โอกาสนะกาโสมังโกเรียนตินากาสากตังเกียวนังสันตินาเปิดโมเปิดนาโชคนาชัยนาเปิดโมเปิดนาโชคนาลาภนาเปิดโมเปิดเปิดทิศเปิดทางนาสมปรารถนาสากาตังเกียวนังสันติโอกาสนากาโสโกตงเกียวนังสันตินะเฮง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 โสมังกริยันตินะเฮงเฮง เฮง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 โสโกตงเกียวนังสันติโสมังกริยันติ เอาถึงรางวัลที่หนึ่งเด้อ
สาธุ
เลยเนาะ สาธุค่ะ
ให้พี่จับให้ไหม จับเรียงก่อน
ตัวที่
เอาวันนี้เนี่ย
อ๋อ
ได้แล้วครับ
อ๋อ
นั่นโอ้ย
อ๋อ
สาธุค่ะ
สี่หกหนึ่งเจอ
โอ้ยนั่นเลยออก เลยเนาะ สาธุค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีกัลยาณมิตรและก็ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนทุกท่านนะคะ ท้ายคลิปหยิบมาฝาก ท้ายคลิปหยิบมาฝากคลิปนี้นะคะ มี บางท่านถามมาว่า รวยโชคเห็นลอตเตอรี่แวบๆในคลิปที่ผ่านมานะคะ เห็นลอตเตอรี่ก็ คลิปนี้ก็หยิบมาลงให้ดูนะคะ ลอตเตอรี่ของทางรวยโชคแล้วก็ให้โชคแล้วก็ เอามาให้ปู่ท่านเจิมให้นะคะ ให้ปู่ท่านเจิมให้ก็เอามาฝากเพื่อนๆนะคะ เอามาฝากกัลยาณมิตรทุกคนทุกท่านนะคะ ใครที่แวะเวียนเข้ามารับชมนะคะ ก็ แนวทางนะคะ แนวทางงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ รวยโชคก็นำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะ ก็สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ เดี๋ยวให้ดูชัดๆนะคะ ดูชัดๆใหญ่ๆ แล้วก็ ให้ดูกันเองนะคะ ใครที่สังเกตให้จับดีๆนะคะ ก็ ปู่ท่าน เมตตาสูงมากนะคะ ได้รับเมตตาจากปู่ท่านก็ให้ เอาไม้ จิ้มจิ้มให้ด้วยนะคะ ใคร สังเกตก็ ขอให้รวยค่ะ ขอให้รวยก็มันหลายตัวนะคะ มันหลายตัวก็ เอาที่เราชอบเก็บไว้นะคะ พินิจพิจารณากันดูค่ะ เฮงเฮงรวยรวยกันทุกคนนะคะ ด้วยบารมีปู่ฤาษีบารมีองค์ปู่องค์ย่าท่าเสด็จ รวยรวยรวยงวดนี้เฮงเฮงปังปังอีกนะคะ สาธุค่ะ แล้วก็ ด้านท้ายนะคะ เป็นหมายเลขบัญชีวัดนะคะ ยังมีบางท่านที่บอกว่ายังไม่เห็นนะคะ ตัวหนังสืออาจจะเล็กไปนะคะ ตัวเลขอาจจะเล็กไปรวยโชคก็เลยเอา ตัวเลขใหญ่ๆขึ้นมาให้ดูนะคะ ตามนี้เลยนะคะ สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ สี่ สี่ สาม ธนาคารกรุงไทยนะคะ ชื่อบัญชีก็ตามนี้เลยนะคะ ก็อนุโมทนาบุญนะคะ ขอให้ได้บุญกุศลสูงสุด เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะ สาธุค่ะ